สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเล่นอีกเหมือนเดิม คลายเครียดเล่าเรื่องเก่าให้ฟัง อ้าว ตอน
มื้อนี้มันเป็นจั่งใดอากาศมันร้อนอยู่บ่ยาย
อากาศฮ้อนนั่นแหล้ว
อืม
ฮ้อนมื้อนี้นะ
มันหอนบ่
ฮ้อน
มันร้อน มันหอน
อืมฮ้อน ฮ้อนแห้ง
เออ บ่
อืม
อืม
สงสัยมันระเบิดยามหนาวแล้วล่ะ
อืม
มันระเบิดช่วงฤดูหนาวแล้ว แล้วมันละเข้าช่วงฤดูฮ้อน
อืม
แล้วมันละฮ้อน
อืม อืม
อืม
เจ้าสิมาเว้าอิหยังสู่ฟังนะ
อันค่อยละมาเว้าเรื่องให้ฟังอี เอาเจ้าข้องใจอยู่เด้คำเจ้าข้องเจออยู่ว่า
อืม อืม
อันพะเลอต่อไปและเจ้าไปขี่มอเตอร์ไซค์พาเดี๋ยวไปเบิ่งหนังและพะเลอต่อไป เจ้าถามค่อยเจ้าข้องเจออยู่ค่อยก็ละเว้าให้ฟัง
อืม อืม
ค่อยก็ละเว้าให้ฟังว่า จากที่ค่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วพะเลอ
อันผู้สาวกับผู้บ่าวบ่ เออ ผู้สาวกับผู้บ่าวแล้วติอืม
โอ้ยผู้สาวก็ว่าไปเบิ่งหนังต่อ
อืมอืม
ไปเบิ่งหนัง ตอนแรกก็งานแรกหนังงานแรกน่ะบ้านโคสูง
อืม
เออ บุญบ้านโคสูง บุญประจำปี
อืม
ไปแล้วซ้อนเพิ่นไป โอ้ยข้อยก็บ่เคยซ้อน
อืม อืม
มอเตอร์ไซค์
อืม
มีเคยซ้อนมอเตอร์ไซค์กับผู้บ่าวจักเทื่อ
อืม
มีเคยจักเทื่อแต่เกิดโอ้ข้อยก็นั่งอยู่ไกลๆพี่แล้วเนาะ
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ก็ส่ายไปส่ายมาเนาะ
อืม
คำเฮานั่งอยู่ไกล
อืม
ยับเข้ามาก็คือมันส่าย <laughs>
<chuckles>
โอ้มันส่ายเนาะ
เออเออ คักเออ
ก็เลยยับเข้าไป เออ
<chuckles>
ยับเข้าไปแล้วรถเวลามันเบรกมันก็ปัก
เออ
แล้วแหล้ว
<chuckles>
<laughs> ต่ำไปเบิดแล้ว
เออ
เวลามันเบรกก็ต่ำไปเบิดนั่นละ บาดนี้ไปกับ
มีลีลาอีกติ
โอ้ยลีลาโธ่เด็ด
โธ่ๆ เออ
ไปเบิ่งหนัง
<chuckles>
ไปเบิ่งหนังก็คืนแรกก็ อ่า มาส่งจำดีอยู่
อืม
เออ ไป
<chuckles>
<laughs> บ้านนี้ไปฮอดบ้านมาต่อไปก็มาบ้าน มาบ้านกกตูม มาบ้านกกตูมก็เป็นบุญประจำปีคือเดียวนั่นละ
อืม
คือแต่เก่า
อืม
มา มาแล้วก็เพิ่นก็เห็นผู้สาวเก่าเพิ่น
อืม
เออผู้สาวเก่าเพิ่นเฮาไปขอเงิน
อืม
เฮาไปขอเงินเพิ่น
อืม
อ้าเฮาไปขอเงินเพิ่น อ้ายขอเงินแหน่
อืม
ว้าย โตก็เหลียวเบิ่ง โธ่ ได้ผู้สาวมาขอเงินเถอะเนาะ โอ้ ข้อยก็งอกแล้ว ข้อยก็ย่างหนี
อืมง็อก ง็อกคืออะไร ง็อกคืองอนน่ะเนาะ
งอกน่ะบ่คืองอกน่ะคือ คืองอน อืมภาษาคนไทยเรียกว่างอน
อืม อืมง็อกอืม
งอกน่ะ งอกต้องง้องต้องง้องไปแล้ว เพิ่นก็นำข้อยแล้ว
อืม
นำไปถามข้อย เอ๊ะเพ้อ เจ้าเป็นเพ้อ ข้อยมีเว้านำ
อืม
ข้อยมีเว้านำแล้ว ข้อยงอก ข้อยก็เซย โอ้ย ไปก็ไปซื้อขนมให้ข้อยกิน
อืม
ไปก็ไปซื้อขนมให้ข้อยกิน ข้อยก็ดีแล้ว ก็ได้กินขนม เจอดีไว้ให้ได้ข้อยน่ะเห็นได้กินขนมนะ
อืม อืม
ก็เอาเงินเธอข้อยนะ
อืม
ข้อยก็ยิ้มแล้ว เจอดีแล้ว ย่าหายแล้ว
อืม
เพิ่นรู้จักเจอข้อย
อืม
รู้จักนิสัยข้อย อืม
อืม
ดีเดี๋ยวแล้วแต่เหิง
อืม
อืม บัดแล้วข้อยนะ เอาเดียวนะ ไม่ได้เหิงได้ข้อยนะ สิบหกปี
อืม
เออ เอาเดียวก็ตั้งท้องเลย สิบเจ็ดปีแม่นได้ลูก
อื ม
อืมสิบเจ็ดปีได้ลูกเลยค่อยนะไม่ได้อันนี้ได้ค่อยมีเหมอเผลอค่อยมีเหมอคุ้ม มีจักคุ้ม
อืม
อืมตอนสมัยนั้นมีจักคุ้มไม่รู้เรื่องรู้เล่าวเพลอละ อ่าสิบหกปีพอดีเป็นผู้สาว
อืม
เป็นผู้สาวสิบห้าปีสิบหกปีแหละ เห็นเพิ่น เออค่อยน่ะมีได้ผู้บ่าวมีได้ผู้บ่าวเลยละค่อยน่ะ อืมเพราะว่าเพิ่นนี่แหละเป็นผู้บ่าวคนแรกล่ะค่อยไม่เคยได้ผู้บ่าวไม่ได้มักเพ้อว่า
อืม
มาเห็นเพิ่นแล้วมักเลยผู้บ่าวขี่มอไซค์
อืม
โอ้แต่ว่าเพิ่นผู้สาวหลายเท่าไดเพิ่นน่ะสาวห้าปี
อืม อืม
หาผู้สาวเพิ่นน่ะหลาย
อืม
เห็นสิเด้อก็เขาก็ฮ้องแซวๆฮ้องซะเพิ่นน่ะ โอ้ผู้สาวหลายเถอะเนาะค่อยว่าโธ่ค่อยว่าเออค่อยก็คิดว่าเอ้ยยะละผู้สาวหลายก็คือย่างเพิ่นล่ะ อันมีมักมีมาดินน้ำค่อยก็ดอดอค่อยก็ว่าเนี่ยนะค่อยก็ไปรับจ้างก้นมันรับจ้างเสียยาเซยแล้วขำมาเซอ ปอหล่อแป้นแป้นแป้นมาแล้วมอเตอร์ไซค์ดังที่ได้มอเตอร์ไซค์เพิ่น
อืม
โอ้ยถอดใส่น่ะมาแล่นตั้งแต่โป๊ะ แทนแทนมาแล้วจื้อได้ค่อยน่ะ
อืม
เฮาบ้านน่ะก็จื้อเลย โอ้มอเตอร์ไซค์มาเลยเนาะมาฮอดก็จอดแล้วก็ โอ้ยขึ้น ดินทันทีเลยแล้ว เห็นมีพูดแล้วลังเถอะก็หาถุงพกถุงแจง
อืม
เออโอ้ดินจะเจอเทเดอร์
ป้าซุมเจ้าก็คุยกันดนปานนั้น
เออ คุยกันโดดปานนั้นละคุยนั่งเบิ่งกันซื่อๆนี่ก็นั่ง
อืม
เออ นั่งเบิ่งกันซื่อๆเออ
อืม
ไม่ได้เพ้อบ่แล้วก็มาโชว์ค่อยไปเก็บผักหวาน
อืม
เออค่อยกับพี่ไปน้ำก็ได้แล้วเนาะตอนที่แรกนะตอนที่อันเห็นเดี๋ยวไม่ไหม้นะ
อืม
ค่อยก็ลักอายอยู่ค่อยก็มีไปแล้วเนาะฮะเออลักอายอยู่รถ เพิ่นก็พาไปค่อยก็ อดไม่ได้กับจะไปน้ำแน่กับมักเพิ่น
อืม
กับเพิ่นโชว์ไปก็ไปแล้วไปเก็บผักหวานน้ำเพิ่น
อืม
ไปเซอร์ ปู้พาค่อยไปไม่เป็นง่ายสามหน่วยผู้
อืม
ค่อยเลยจนจะให้เหมยโอ้ยบ่าวอันนี้มันขึ้นแนวลือ ขึ้นแนวลือยังพาค่อยไปกระดักกระโดแท้ ค่อยเลยขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็จักคนนั่นเลยมีจักขึ้นเพลือจังพาผู้สาวไปหาผักหวานไก่กระดักกระโด มีได้แม้นว่าไปแล้วล่ะอันนี้เฮาได้มีได้เอ็ดเพลือได้ขึ้นต้นผักหวานพูด
อืม
เก็บผักหวานให้เฮาเสยความได้หลายผักหวาน
อืม
ผักหวานออกไม่เด้ เดินเดินนี่ละเดินหน้านี่ละเดินสามเดินสี่นะผักหวานออกใหม่ โอ้ยโหดแล้ววะ
คนสมัยแต่ก่อนนะติ
เออ คนสมัยแต่ก่อน เป็นแนวนั้นละมีหัวเพ้อ
อืม
ไปก็มักเดียวละเนาะมีจักเด้ว่าได้ลูกได้เตามีรู้จักได้ มักเดียวก็ไปน้ำเดียวแล้วได้
อื
เลยก็ค่อยก็เลยหมายค่อยนะ อันผู้แหนเอา
อืม
ผู้แหนเอาไม่ได้แต่งงานได้ค่อยนะผู้แหนผู้เฒ่าผู้สมัยนั้นเนาะคนสมัยนั้น เขาก็ผู้เฒ่าผู้อันนี้กับมาหาเดียวแล้วก็ลูกห้ามมากเดียว มาสู้มาขอแล้วก็มิได้ยะได้ผู้แหนเอาเดียวแล้วก็แล้วเลย
อืม
อืม แล้วก็ ธรรมดาคนแต่เก่ามันมีได้พิถีพิถันกระดอเพราะว่ามันบ้านเมืองก็มัน ไม่ได้เจริญเนาะ มันไม่ได้เจริญบ้านเมือง ก็ คือว่าละ เขาว่าเอ้าไปเจอกันอยู่ซิเลยโอ้ เนื้อคู่ ยายเนื้อเลิกก็อ้อมมาหาเดียวจนได้ อยู่ไกลอยู่กรุงอยู่ไกลก็เออข้านละเห็นเดียว ค่อยก็มางึดหลายอยู่ ค่อยก็ไม่ได้ หึงไดค่อยก็เป็นผู้สาว หากก็เป็นผู้สาวใหม่นี่ละได้ สิบห้าสิบหกปีพอดี อ่าพอดีพอดีลูกก็พอดีเอาแล้วได้ปีพอดีได้เลยก็เป็นปีปีนั้นก็เป็นปีมะโรงอ้าว ตู่ไม่รู้จักได้ไปแจ้งเกิดไปแจ้งเกิดก็ปีปีงูใหญ่โอ้ยค่อยก็ไม่รู้จักได้ว่าปีงูใหญ่เป็นแบบเลยโอ้ยลูกค่อยไอ้เผยยังมาเกิดปีงูใหญ่เป็นแม่ยิ่งเพิ่นเกิดปีงูใหญ่ว้าค่อยก็ข้างอยู่ได้ เลงผัดความยะ
อืม
เออคนปีงูใหญ่นี่เลงยะเขาว่าเกิดเดินอันเกิดวันที่อันนั้นพร้อม วันตอนเถง ตอนเถงเถงสามสิบนี่แหละ
อืม
อืมค่อยก็เลยป้าจังว่าคนแต่เก่าให้มันยุงมันยะเด้ อ่าเอาโอเคก่อนนะคะแล้ว แล้วยังละเว้าให้ฟังอีก แล้วเวลาว่างๆจะมาเล่าให้ฟังอีกตอนต่อไป ตอนต่อไปก็จะมีอีกโอเคค่ะจบแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่